สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โลกโซเชียลนั้นได้วิจารณ์กรณีที่นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าอดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ได้โพสต์ภาพในทวิตเตอร์ปิยบุตรเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นข้าวกล่องกระเพราเนื้อไข่ดาวพร้อมแกงจืดแล้วก็ต้มไข่พะโล้บอกว่า วันนี้ได้กินข้าวไปครึ่งจานตอนบ่ายสองครับหิวโหยมาก เพิ่งเสร็จการประชุมสภาร้านปิดหมดแล้วต้องพึ่งพาร้านสะดวกซื้อครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเพจที่ชื่อว่า The เมตตาดีนั้นเนี่ยครับก็ตั้งข้อสังเกตว่าข้าวกะเพราที่นายปิยบุตรรับประทานนั้นเนี่ยนะครับเป็นข้าวกระเพราเนื้อโคขุนคั่วพริกแห้งซึ่ง ปกติแล้วมีจำหน่ายเฉพาะร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้นรวมทั้งแกงจืดเต้าหู้หมูสับและไข่พะโล้ยางมะตูมหมูดำคุโรบุตะก็เป็นสินค้าที่จำหน่ายในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น เช่นเดียวกันนะครับทำให้หลายคนนั้นก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่านี่เป็นการขัดต่ออุดมการณ์ของผู้สนับสนุน นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่หรือไม่ที่ก่อนหน้านี้มีการออกมารณรงค์นะครับเว้นเซเว่นทุก Wednesday ก็คือการไม่เข้าเซเว่นอีเลฟเว่นในวันพุธนั่นเองนะครับเป็นการปั่นกระแสทางทวิตเตอร์อ้างว่าเพื่อต่อต้านนายทุนหลังจากที่ก่อนหน้านี้รังสิมันต์โรมสสพรรคก้าวไกลเคยแถลงไว้ เนี่ยนะครับโดยไม่ไว้วางใจพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีแล้วครั้งนั้นเนี่ยรังสิมันต์โรมนั้นก็มีการพาดพิงไปยังกลุ่ม ซี พี นะครับซึ่งแน่นอนเรื่องนี้เนี่ยหลายคนก็ถึงกับบอกว่าอ้าวทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมนายปิยบุตรนั้นทำแบบนี้เพจเดอะเมตตาดีบอกว่าไงรู้ไหมฮะเพจเมตตาดีนั้นก็บอกว่าเจอคนทรยศประชาชนนี่ครับทำให้ เรื่องนี้เนี่ยถูกเอาไป กระจายพอสมควรนะครับมีการแชร์ออกไปมีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากหลายคนนั้นก็มาถามนะว่าตกลงเนี่ยนะฮะไม่แบนแล้วใช่ไหมจากก่อนหน้านี้ที่เคยออกมาประกาศแบนกันแล้วกลุ่มบรรดาสมาชิกกลุ่มสามกีบนั้นเนี่ยครับจะว่าอย่างไรเมื่อบรรดาหัวขบวนนั้นเนี่ยครับ ขัดต่ออุดมการณ์ที่เคยได้บอกเอาไว้แบบนี้ลองตามดูแล้วกันนะครับว่าตกลงแล้วเรื่องนี้นายปิยบุตรนั้นจะออกมาชี้แจงหรือไม่อย่างไรแต่ที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นว่าไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าใครเขียนถึงนายปิยบุตรหรือว่าพูดถึงนายปิยบุตรส่วนใหญ่นายปิยบุตรนั้นจะไม่ชี้แจงอะไรเพิ่มเติมแต่ก็จะหาประเด็นใหม่ในการที่จะเขียนในสิ่งที่ตัวเองนั้นอยากสื่อสารครั้งนี้ลองติดตามดูนะครับว่านายปิยบุตรนั้นจะมีปฏิกิริยากับเรื่องนี้อย่างไรครับ